บักฮุ่ง นี่บักฮุ่ง ตกต่ำก็ได้
พาย่ามา สวน ได้ของฝากหลาย เป็นข้าวก่ำเป็นปลาเป็น
ปลา ปลาก็เป็นหนึ่งใส่
ผัก
ผัก กระดำ ผักก็ได้แล้ว ปลา
เพื่อนครับอันนี้เฮียนอยู่หน้า
เราก็ไทย
พา ย่ามา เล่นนา
หุ้งก็ให้เขาตำ
บ้าน อยู่หน้า
ว่าจะของเสียว
บรรยากาศดีนะครับ อากาศดี ทุ่ง นี่หน้านั่งกะ ติดกับภูเขา หนาวมา 3-4 มื้อแล้ว
ผมฮ้อนเอา
น้องแม่ก็หนาวอยู่บ่นี่
บ่
บ่หนาวแต่ว่าใส่เสื้อหนาวตัวกันตัวนี้ ไก่บ่หนาว
จะนอนแต่ไม่เจ้า หนาวว่าหนาวมันตายพุ่นน่ะใส่เอาให้เจ้า แต่ปางก็ได้แล้ว
ไฟฟ้าก็ฮอด อันนี้ย่านมัน ไก่ย่านนกเข้ามา แล้วตาข่ายอ้อม ตู้กับข้าวแนวกินไว้ อันนี้ก็ครัวบ้านๆ ด้านขวามือนี่ก็สิเลี้ยงงัวครับ ยามมื้อแลงเอาเข้ามา ไว้ในคอกนี่ล่ะ แล้วนี่ก็ปล่อยอยู่ทุ่ง อันนี้คอกงัวสำรอง นาก็เก็บเกี่ยวข้าวแล้วครับ ได้แต่ชมบรรยากาศท้องทุ่ง
เขาเฮ็ดสวนน้อยอันนี้ต้นนี้
ย่างขึ้นมาเด้อมัน อันนั้นคอยมัน
เขาเฮ็ดสวนน้อยหันอยู่ต้น
อัน หัวซักลงไปเลยเนี่ย
เอ้าเห็นอยู่แต่เว้ย
คอยขึ้นมา
คนเฮ็ดสวนน้อยให้อยู่ต้น
สวนครัวกันที่เฮ็ดนี่ล่ะ
อ๋อ
ด้านข้างทั้งหน้านั่นก็จะเป็นห้วยนะครับ ห้วยคุมมุม ด้านหน้าก็เป็นถนนใหญ่ ติดถนนใหญ่เลยนะ
มาเอางัวกินน้ำใส่ติดบ่ ไปจิ้มมันคือกันบ่
รู้ดีว่าพี่ไม่มีปัญญา จะแต่งเนื้อทองน้องข้า มาเป็นคู่ค้าเวลายามนอน ทั้งจนไม่หล่อใครหนอจะมาอาทร อายุก็เข้าครึ่งค่อน แต่หาคู่นอนไม่ได้สักคน รักคนชื่อต้อยบ้านอยู่ติดกัน บ้านเรานี้มุงด้วยหญ้า หลังคาก็ไม่พ้นหัว ใครเล่านะ เขาจะมารักตัว ขอแค่มองน้องข้ามรั้ว แอบรักทูนหัวข้างเดียวเรื่อยไป ลองเขียนคำพูดสักสี่ห้าคำ ไปเหน็บไว้รั้วตอนค่ำ มีใจความว่ารักต้อยล้นใจ